สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกหนึ่งวิดีโอ ในหัวข้อวิดีโอนี้จะแนะนำเพื่อนๆถึง Pip Value สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเทรด Forex ในช่วงเริ่มต้น หรือเพื่อนๆที่เทรด Forex มาสักระยะแล้ว อาจจะยังไม่เคยทราบถึง Pip Value Pip Value มีไว้ทำไม Pip Value คืออะไรนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอนี้ผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ Pip Value ความหมายตรงตัวก็คือ มูลค่าการเคลื่อนที่ของราคาคิดเป็นจำนวนเงินนะครับ เราเข้าใจกันดีว่า หนึ่ง pip เท่ากับ สิบ จุด เพราะฉะนั้นในแต่ละ pip ที่เคลื่อนที่ของราคากราฟจะมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ หากเราจะต้องส่งคำสั่ง sell หรือ buy ด้วย lot size ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เมื่อเทียบกับบัญชี standard เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าในสกุลเงินในแต่ละสกุลเงินนั้น เมื่อเพื่อนๆเข้าไปเทรดบางสกุลเงินเมื่อเราทำการเข้าออเดอร์ในตำแหน่งใดก็ตาม และเมื่อราคาเคลื่อนไป หนึ่ง pip หรือ สิบ จุดด้วย lot size หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ในบัญชี standard นะครับ ในสกุลเงินบางสกุลเงินจะมีค่าเท่ากับ สิบ ดอลลาร์นะครับ หนึ่ง pip เท่ากับ สิบ ดอลลาร์ เมื่อเราเคลื่อนที่ไม่ว่าจะเป็นด้านลบหรือด้านบวกจากราคาที่เข้าทำออเดอร์ สมมุติว่าเราเข้าออเดอร์ buy นะครับ ตำแหน่งนี้ หนึ่ง pip หรือ สิบ point นั่นเอง ตำแหน่งนี้นะครับ จากราคาเข้า ถ้าเป็นสกุลเงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ออเดอร์ของเราจะเป็นบวกนะครับ เป็นจำนวนเงินเท่ากับ สิบ ดอลลาร์ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราออก buy แล้วกราฟเคลื่อนที่ไปตำแหน่งตรงกันข้ามมาในตำแหน่งย่อตัวลงนะครับ สิบ จุดเหมือนกัน เราก็จะติดลบทันที สิบ ดอลลาร์ ด้วยการออก lot size ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ lot size นะครับ แต่ทีนี้หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นแบบนั้นก็คือจุดหรือ point ละ หนึ่ง ดอลลาร์ในการเคลื่อนที่นะครับของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ด้วยการออกออเดอร์ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ lot size แต่เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะมีบางสกุลเงินที่ไม่เป็นแบบนั้น จะมีบางสกุลเงินไม่เป็นแบบนั้น ซึ่งสูตรการคำนวณ Pip Value นะครับ ก็จะมีดังนี้ Lot Size Unit คูณด้วย one pip นะครับ เสร็จแล้วเอาไปหารด้วย exchange rate นะครับ หรือค่า bridge ก็จะเท่ากับ Pip Value นะครับ แต่ในวิดีโอนี้ผมจะไม่พูดถึงหรือไม่อธิบายถึงวิธีการคำนวณนะครับ ผมมีวิธี และเครื่องมือที่แสนง่ายที่จะทำให้เพื่อนๆใช้งานโดยที่จะทำให้เพื่อนๆทราบค่าของ Pip Value ได้ง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องคำนวณไปดูวิธีการกันครับอ่ะก่อนอื่นขอแนะนำนะครับ Pip Calculator Indicator วิธีที่จะทราบ Pip Value ได้ง่ายๆนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะไปโหลด Indicator Pip Calculator Indicator ได้จากเว็บไซต์นี้นะครับ ซึ่งก็จะมีแยกกันระหว่าง mt4 และ mt5 นะครับ เพื่อนๆสามารถคลิก link ดาวน์โหลดที่ผมจะวางไว้ภายใต้วิดีโอนี้เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับสำหรับ mt5 นะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เมื่อเราเลือก link สำหรับ mt5 นะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกดาวน์โหลดได้เลย เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดผ่านโปรแกรมปกติสำหรับการดาวน์โหลดไฟล์ผ่านอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆได้เลยนะครับ แต่ของผมใช้อินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดนะครับ ก็เลือกที่เก็บว่าเราจะนำไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดไฟล์ที่ดาวน์โหลดขึ้นมานะ เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยให้เพื่อนๆเปิดไฟล์ที่ดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น ไฟล์นี้นะครับ ให้ทำการถอด unzip ออกมาก่อนนะครับ ก็จะได้ไฟล์นี้นะครับ ภายในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆ copy นะครับให้เพื่อนๆ copy นะครับผม เมื่อกด copy เราก็ไปที่ mt5 ของเรานะครับ ตรงส่วนของ Navigator ให้เพื่อนๆสังเกตที่ Indicator แล้วคลิกขวาเลือก Create in Meta Editor จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะ เพื่อนๆกด Cancel ตรงนี้ได้เลยครับ ในหมวดของ Indicator ตรงนี้นะครับ ให้คลิกขวาอีกครั้ง Open Folder ครับ ตรงนี้ก็จะปรากฏโฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับ ให้คลิกขวาแล้ววางไฟล์ที่ Copy มาได้เลยครับ เอาไฟล์ที่ Copy มาวางไว้ตรงนี้ ปิดหน้าต่างนี้ครับ แล้วก็ปิดหน้าต่างนี้เช่นเดียวกัน คลิกขวาที่ Indicator อีกครั้งครับ เลือกที่ Refresh ครับผม เสร็จแล้วกดเครื่องหมายบวกหน้า Indicator เพื่อนๆจะเห็นว่ามี Pip Calculator underscore หนึ่ง ปรากฏนะครับ คลิกค้างและลากวางได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ เราอยากจะใส่สีแก้สไตล์ยังไงก็ได้นะครับ ปรากฏหน้านี้นะครับเพื่อนๆ ให้กดโอเคได้เลยโอเค สิ่งที่เพื่อนๆจะเห็นก็คือ จะเห็นว่า value for one point หมายความว่าสกุลเงินนี้ที่เรากำลังแสดงผลของกราฟ E U R U S D นะครับใน หนึ่ง lot size นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ lot size มูลค่าสำหรับ หนึ่ง จุดจะเท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์ แล้วก็ใน หนึ่ง pip มูลค่าจะเท่ากับ สิบ ดอลลาร์นะครับ ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนสกุลเงินดู จี บี พี เจ พี วาย นะลากมาวางนะครับ แล้วก็จะปรากฏว่าเช่นเดียวกันนะครับ value for one point สำหรับ จี บี พี เจ พี วาย จะเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสองสี่ หรือ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นั่นเองนะสำหรับสกุลเงินนี้นะครับใน หนึ่ง จุดนะครับจะมีมูลค่าเท่านี้ ถ้าราคาเคลื่อนที่ไป หนึ่ง จุดจากราคาที่เราเข้าออเดอร์นะครับ และเช่นเดียวกัน value for one pip นะครับหรือ สิบ จุดก็จะมีมูลค่าเท่ากับ เจ็ดจุดสองสามแปด หรือ เจ็ดจุดสองสาม นั่นเอง ลองสกุลเงินอื่นบ้าง ยู เอส ดี Cash ก็จะปรากฏ value one point นะครับ ต่อ หนึ่ง จุดเคลื่อนที่ไป หนึ่ง จุดก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่สอง นะครับ แคช J หนึ่ง จุดเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสองสี่ และก็ถ้าเกิด สิบ จุดหรือ หนึ่ง pip ก็จะเท่ากับ เจ็ดจุดสองสามแปด นี่คือมูลค่าที่เราออกออเดอร์จำนวน lot size หนึ่ง lot size นะครับ ในบัญชี standard เราสามารถเห็น value สำหรับในสกุลเงินนั้นๆ ได้นะครับว่า หนึ่ง pip หนึ่ง point เนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ เราจะได้คำนวณเพื่อประกอบการตัดสินใจวางแผนความเสี่ยงของเราได้ เพราะว่าเมื่อเราทราบใน หนึ่ง lot size ของเราเนี่ยเมื่อราคาเคลื่อนที่ไป หนึ่ง จุดจะให้ผลลัพธ์กี่ดอลลาร์ และราคาเคลื่อนที่ไป สิบ จุดจะให้ผลลัพธ์กี่ดอลลาร์ เราก็ใช้ในการคำนวณทุนของเราได้ว่าทุนของเรานั้นจะทนการลากได้แค่ไหนเบื้องต้นเพื่อวางแผนบริหารความเสี่ยงของเรานั่นเอง ในการใช้ indicator อันนี้นะครับ จะใช้ได้เฉพาะเพื่อนๆที่ใช้ใน พี ซี เท่านั้น แต่สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ในส่วนของมือถือเราจะทราบอย่างไร ในส่วนของมือถือนั้นผมได้ทำการรวบรวมนะครับ Pip Value ของ FBS มูลค่าของ Pip Value เนี่ยของ FBS ในสกุลเงินหลักๆ ให้เพื่อนๆเอาไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวาง link ในการดาวน์โหลดรูปนะครับ ไว้ภายใต้วิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องคำนวณอะไรทั้งสิ้นครับ สรุปจนถึงตอนนี้เพื่อนๆสามารถทราบค่า value one pip หรือมูลค่าของการเคลื่อนที่ของการออกออเดอร์ที่ หนึ่ง lot size จำนวน หนึ่ง pip ที่เคลื่อนที่ไปนั้นจะมีมูลค่าเท่าไหร่ ตามตัวอย่างก็ E U R J P Y ก็มีมูลค่า เจ็ จ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับสำหรับการเคลื่อนที่ หนึ่ง pip ทีนี้เพื่อนๆในการคำนวณนี้สำหรับมูลค่าหรือ value ของ one pip นี้จริงๆแล้วอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แต่ indicator ตัวนี้จะแสดงแบบ real time ให้เราเห็นนะครับ และอย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นเงื่อนไขของโบรกเกอร์เพราะฉะนั้นในแต่ละโบรกเกอร์อาจจะมี value สำหรับหนึ่ง pip เนี่ยไม่เท่ากันเป็นไปได้ และก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้จากเนื้อหาในวิดีโอของผมนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้ทราบแล้วว่าเมื่อเราออกออเดอร์ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ lot size และการเคลื่อนที่ของราคาเคลื่อนที่ไป สิบ จุดนั้นมีมูลค่าเท่ากับ เจ็ดจุดหนึ่งห้า เพราะฉะนั้นในสภาวะปกติเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ใส่ออเดอร์ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เสมอไป เพราะฉะนั้นอย่างยกตัวอย่าง ศูนย์จุดศูนย์สอง สมมุติเพื่อนๆใส่ ศูนย์จุดศูนย์สอง lot size ในการออกออเดอร์ แล้วจะคำนวณอย่างไร ยกตัวอย่างนะครับ ง่ายๆเลยครับ เราก็เอาจำนวน value one pip เจ็ดจุดหนึ่งห้า คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ คือถ้าใส่ออเดอร์ ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วมีการเคลื่อนที่ไป สิบ จุดหรือ หนึ่ง pip จะมีมูลค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ ยกตัวอย่างอีกสักตัวอย่างนะครับ ถ้าเราใส่ออเดอร์ไปที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ lot size มูลค่าสำหรับ หนึ่ง pip นะฮะสำหรับ หนึ่ง pip หรือการเคลื่อนที่ สิบ จุดนั้นจะมีมูลค่าเท่าไหร่จากออเดอร์ที่เราออกออเดอร์ที่ ศูนย์จุดเจ็ด lot size ก็จะเอา ศูนย์จุดเจ็ด คูณด้วยมูลค่าของ one pip นะครับ เจ็ดจุดหนึ่งห้า เจ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับ ก็จะเท่ากับ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ยกตัวอย่างอีกสักออเดอร์นะครับ ถ้าเราใส่ออเดอร์ไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ การคิดมูลค่าของออเดอร์ที่ออกไปจากการเคลื่อนที่ของราคาไปจำนวน หนึ่ง pip หรือ สิบ จุดก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ คูณด้วย เจ็ดจุดหนึ่งห้า คือมูลค่าของ one pip นั่นเองนะครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือมูลค่าของ one pip จากออเดอร์ที่ใช้ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ในการออกออเดอร์นั่นเอง เพื่อนๆ ถึงตอนนี้เพื่อนๆที่กำลังสนใจเทรด Forex กับโบรกเกอร์ FBS นะครับ link และวิธีการเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ FBS อย่างถูกต้องนั้นอยู่ภายใต้วิดีโอนี้แล้วนะครับ ในวิดีโอนี้จะแสดงตั้งแต่เริ่มต้นจนเราสามารถเปิดบัญชีเทรดได้อย่างถูกต้อง และพาเราเข้าเทรดรวมถึงมีเทคนิคต่างๆให้เราได้เรียนรู้ให้เราไปทดลองฝึกทักษะ รวมถึงหากเพื่อนๆที่สงสัยหรือพบปัญหาใดก็ตามนะครับ อย่าลังเลที่จะสอบถามด้วยความยินดีครับ หากผมจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเพื่อนๆ สำหรับวิดีโอนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ